อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ในเมืองบราเนาอัมอิน ประเทศออสเตรีย ซึ่งในขณะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิออสเตรียฮังการีครับ ฮิตเลอร์ได้กลายมาเป็นผู้นำของพรรคนาซีเยอรมัน และได้กลายเป็นนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า รวมทั้งยังเป็นผู้นำสูงสุดของเยอรมนี ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ครับ ฮิตเลอร์เติบโตขึ้นมาในครอบครัวชนชั้นกลางที่มีปัญหาครอบครัว เขาเนี่ยได้ย้ายไปเมืองลินซ์ในออสเตรีย หลังจากที่พ่อของเขาอลอยฮิตเลอร์เกษียณ ฮิตเลอร์นั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จในการเรียนในโรงเรียนนะฮะ และย้ายไปยังเวียนนาเพื่อไล่ตามความฝันของการเป็นจิตรกร แต่กลับถูกปฏิเสธจากสถาบันศิลปะเวียนนาก่อนครับ หลังจากย้ายไปมิวนิกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ฮิตเลอร์ก็เข้าร่วมกองทัพเยอรมนีในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และได้รับเหรียญตราความกล้าหาญ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เขาก็ได้เข้าร่วมพรรคคนงานเยอรมัน ซึ่งต่อมานั้นก็เปลี่ยนเป็นชื่อพรรคนาซีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ ในฐานะหัวหน้าพรรคนาซี ฮิตเลอร์ได้ดำเนินนโยบายขยายอำนาจของเยอรมนี และก่อสงครามโลกครั้งที่สอง ได้เริ่มต้นจากการบุกโปแลนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นโยบายในการทำลายล้างชนชาติที่ไม่ใช่ชาวเยอรมนี รวมถึงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของชาวยิว และกลุ่มคนอื่นๆ ซึ่งเหตุการณ์นี้เรียกว่าโฮโลคอสต์ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตนับล้านคนครับ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ในขณะที่สงครามโลกครั้งที่สองใกล้สิ้นสุดลง ฮิตเลอร์และพรรคนาซีประสบความพ่ายแพ้ต่อกองกำลังพันธมิตร และเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ฮิตเลอร์ก็ได้จบชีวิตของตัวเองในบังเกอร์ในกรุงเบอร์ลิน ทำให้สงครามโลกครั้งที่สองฝั่งตะวันตกนั้น สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการในวันที่ แปด พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ครับ ประวัติของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ส่งผลกระทบต่อประวัติศาสตร์โลกอย่างลึกซึ้งเลยนะฮะโดยเฉพาะในแง่ของสงครามและการทำลายล้างที่เกิดขึ้นจากนโยบายความสมบูรณ์แบบของมนุษยชาติเยอรมนี และการพังทลายของอาณาจักรไรท์ที่สามที่เขาใฝ่ฝันเอาไว้นะครับ ซึ่งเรื่องราวของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เนี่ยสามารถไปรับชมรับฟังจาก YouTube ช่องอื่นๆได้เพิ่มเติมนะฮะ ซึ่งก็มีหลายช่องเล่าเรื่องราวของเขาเอาไว้อย่างละเอียดหลายแง่หลายมุมแล้วนะครับแต่ทางช่อง Super Review ของเรานั้นก็เลยต้องการที่จะนำเสนอรายชื่อภาพยนตร์ ห้า เรื่องที่เล่าเรื่องราวของ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ พร้อมกับปีที่เข้าฉายและบทวิจารณ์ภาพยนตร์โดยสังเขปนะครับ Downfall ฉายในปี สองพันสี่ Downfall ก็เล่าเรื่องราวของวันสุดท้ายของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ในบังเกอร์ในกรุงเบอร์ลินในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ผ่านมุมมองของเทราเดิล จุงแก่ เลขาธิการส่วนตัวของฮิตเลอร์ครับ ภาพยนตร์นะฮะแสดงให้เห็นถึงการล่มสลายของพรรคนาซี ความสิ้นหวังของผู้นำและผู้ติดตาม และการทำลายล้างของเบอร์ลินในช่วงสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ภาพยนตร์นะฮะก็ได้รับการชื่นชมเป็นอย่างมากสำหรับการแสดงที่ทรงพลังของบรูโน่แกนที่รับบทเป็นฮิตเลอร์นะฮะ และก็นำเสนอที่สมจริงสมจังและละเอียดอ่อนเกี่ยวกับสถานการณ์ในบังเกอร์ นอกจากนี้ก็ยังมีการทำให้เห็นถึงมิติความเป็นมนุษย์ของฮิตเลอร์ที่มีอยู่ในตัวของเขาคู่ขนานไปกับการเน้นย้ำถึงความโหดร้ายและความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเขาด้วยครับ The Great Dictator ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ The Great Dictator ก็เป็นภาพยนตร์ล้อเลียนที่สร้างและนำเสนอโดยชาลี แชปลิน ซึ่งแชปลินเนี่ยรับบทบาทเป็นสองบทบาทเลยนะครับ ก็คืออาดีนอย ฮิงเคิล ตัวละครล้อเลียนฮิตเลอร์ครับ ซึ่งเขาก็เป็นผู้นำของประเทศโทเมเนีย ซึ่งก็เป็นประเทศสมมุตินะครับ และอีกหนึ่งบทบาทก็คือช่างตัดผมชาวยิวที่ต้องเผชิญกับการประหัตประหารครับภาพยนตร์เน้นถึงความโหดร้ายของเผด็จการและสงคราม ผ่านการแสดงที่มีความตลกขบขัน และก็เสียดสีอย่างเจ็บแสบครับ The Great Dictator ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผลงานที่ดีที่สุดของชาลี แชปลิน ด้วยการใช้ความตลกเพื่อวิจารณ์เผด็จการและสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพูดถึงครั้งสุดท้ายของช่างตัดผมที่เรียกร้องสันติภาพและความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่มีพลังมากที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเลยนะครับ Hitler The Light of Evil ฉายในปี สองพันสาม ก็ถือว่าเป็นมินิซีรีส์นะครับ แสดงให้เห็นถึงการเจริญเติบโตของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ จากวัยเด็กจนถึงการขึ้นสู่อำนาจในฐานะผู้นำพรรคนาซี หนังเนี่ยสำรวจชีวิตของเขานะฮะ รวมถึงความขัดแย้งในวัยเด็กการพัฒนาอุดมการณ์ทางการเมืองที่นำไปสู่การก่อสงครามและการสังหารหมู่ที่น่าหดหู่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกครับ ซีรีส์ก็ได้รับคำวิจารณ์ที่หลากหลาย บางคนชื่นชมการแสดงของโรเบิร์ตคาร์ไลล์ในบทของฮิตเลอร์และการสำรวจรายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตของเขาอะนะครับ แต่นักวิจารณ์บางคนก็ได้ให้ข้อสังเกตว่าซีรีส์เนี่ยนำเสนอเรียบง่ายเกินไป ขาดความลุ่มลึกในด้านทางประวัติศาสตร์ครับ Hitler The Last Ten Days ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ภาพยนตร์บอกเล่าเรื่องราวใน สิบ วันสุดท้ายของฮิตเลอร์ในบังเกอร์ที่กรุงเบอร์ลินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ครับ นำเสนอเหตุการณ์ต่างๆจากมุมมองของพยานผู้รู้เห็นเหตุการณ์ เช่นการสนทนาระหว่างฮิตเลอร์และผู้ช่วยเหลือของเขานะฮะ รวมถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับเอวาบราวน์เพื่อนเก่าของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์และเป็นภรรยาของเขาในช่วง สี่สิบ ชั่วโมงสุดท้ายของชีวิตด้วยนะครับ และก็ยังนำเสนอความใกล้ชิดของฮิตเลอร์กับคนใกล้ตัวของเขาด้วยครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคำวิจารณ์ที่หลากหลายนะฮะ นักวิจารณ์บางคนนะฮะก็ชื่นชมอเล็กกินเนอร์ที่ทำให้เห็นถึงความซับซ้อนและความผิดปกติทางจิตของฮิตเลอร์ แต่บางคนเนี่ยกลับรู้สึกว่าภาพยนตร์เนี่ยไม่ได้เจาะลึกทางด้านจิตวิทยาและแรงจูงใจของตัวละครหลักอย่างเต็มที่อย่างที่ควรจะเป็นนะครับ นอกจากนี้นะฮะการนำเสนอฉากในบังเกอร์เนี่ยก็ยังถูกวิจารณ์ว่าอาจไม่ได้สร้างความสมจริงมากนัก และอาจไม่สามารถถ่ายทอดบรรยากาศความสิ้นหวังในช่วงเวลานั้นได้อย่างเต็มที่ครับ Max ฉายในปี สองพันสอง Max ก็บอกเล่าเรื่องราวสมมุติระหว่างอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ในวัยหนุ่มกับแม็กซ์ ลอสแมน นักค้าศิลปะชาวยิวที่ช่วยกันสนับสนุนศิลปินหนุ่มที่ต้องการประสบความสำเร็จนะครับ ภาพยนตร์เนี่ยสำรวจความขัดแย้งของฮิตเลอร์และโอกาสที่เขาเนี่ยจะเดินในเส้นทางที่มันแตกต่างจากที่เขาเลือกครับ ภาพยนตร์ก็ถือว่าได้รับความวิจารณ์ที่หลากหลาย บางคนชื่นชมการแสดงของจอห์นคูแซกและโนอาห์เทเลอร์และการสำรวจแง่มุมที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักเกี่ยวกับอดอล์ฟ ฮิตเลอร์นะครับและในขณะที่นักวิจารณ์บางคนมองว่าภาพยนตร์ไม่สามารถทำให้เกิดความเชื่อมโยงกับผู้ชมได้อย่างลึกซึ้ง และบางครั้งเนี่ยนะฮะอาจก็ดูเป็นการทำให้ฮิตเลอร์นั้นมีภาพลักษณ์ที่นุ่มนวลเกินไปด้วยครับ และเนี่ยก็คือเรื่องราวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอัตชีวประวัติแบบสั้นๆและหนัง ห้า เรื่องที่มุ่งเน้นในการเล่าเรื่องราวของชีวิตอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตครับซึ่งบางเรื่องนั้นนะยังพอหาดูได้อยู่และบางเรื่องนั้นก็ยังมีฉายใน YouTube ด้วยซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถหาหนังเราเนี่ยมารับชมได้ตามความเหมาะสมและตามความต้องการของแต่ละท่านได้เลยนะครับใครที่ดูหนังเรื่องไหนมาแล้วบ้างนะฮะก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ส่วนใครนะฮะมีรายชื่อหนังที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของฮิตเลอร์ตรงๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างก็เพื่อเป็นการบอกต่อและแนะนำหนังเกี่ยวกับอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ให้กับท่านผู้ชมหลายคนที่สนใจในการรับชมต่อไปนะครับ หากใครชอบการรีวิวหนังของเราก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องกดแชร์และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เราด้วยนะครับและถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณและก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับขอบคุณครับ